เอาค่ะพี่น้อง หลังจากกินข้าวน้ำแลงง่ายแล้ว เลขบ่ถือก็กินข้าวกับลาบหมูคือเก่าล่ะพี่น้อง <coughs> ซื้อหกสี่ก็ไปออกหกสามเนาะอื้อจะเป็นเจ้าบ่คันแล่นหนีจากข่อย <laughs> มาเบิ่งกันต่อค่ะพี่น้อง แม่ครัวก็สรุปไปแล้วเนาะ คลิปสรุป คลิปสรุปก็คือคลิปสรุปออกไปแล้ว อันนี้คือใบที่ประกบคู่สามอาจารย์ดังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เข้าหกสามตรงๆ เลขที่ออกกับแปดหกสามแปดนั่งยังอยู่หมองเก้าหอกหมอกหอกหมอกอยู่พี่น้อง เอาสำหรับสูตร สูตรถอยลงก่อนหมู่ สูตรถอยของแม่ครัวนี่เป็นคือการเป็นสูตรตัดสิน <coughs> สูตรตัดสินหยังตี งวดที่ผ่านมาของน้องเอวากะขี้ ของน้องเอวานี่ได้ เจ็ดหนึ่งสาม ของแม่ครัวได้ตัวใด เจ็ดห้าสาม ส้นกันที่สาม ส้นกันที่สาม งวด งวดสองสองหนึ่งของน้องเอวานี่หลุดบ่นอ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อโอ้น้องเอวาบ่ทันเอาออกมาตัวนี้ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องแม่ครัวเบิ่งก่อน เอาพี่น้อง <coughs> สำหรับสูตรถอยแม่ครัวกะทุกท่านกะสิเห็นเนาะค่ะว่าเดินยาวขนาดไหนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทุกท่านกะสิเห็นรายการสูตรถอยแม่ครัวนี่ค่ะเดินยาวขนาดไหน แต่งวดที่ว่าออกสองสองหนึ่งนี่ เพิ่นผิดตัวพี่น้อง สูตรขีก อันของน้องเอวากะลุดของแม่ครัวกะลุดคือกันสูตรนั้น โอ้ของน้องเอวาเข่าสูตรสองสองหนึ่งของเฮาเข่าอยู่แต่ของ ของแม่ประจิตโอ้ของน้องเอวาหลุดหลุดกะสิหลุดโอ้ของผู้หนึ่งหลุดรอบหนึ่งของผู้หนึ่งหลุดรอบหนึ่งตัวนี้เนาะบ่เลยหลุดพร้อมกัน <coughs> สูตรถอยเป็นสูตรตัดสินถ้าเลขคีกก็คือคีกถ้าเลขคู่ก็คือคู่ ของน้องเอวากาคีกกะมาคีก งวดที่ผ่านมาของแม่ครัวกะ คีกกะมาคีกส้นกันที่สาม ออกสามซ้ำพี่น้อง ออกสาม บาทที่นี่ ของน้องเอวาจะสิเป็นอันไหนกันยังบ่ทันได้ นั่นเนาะพี่น้องนะเอ้า สิส้นกันตัวใดกับของน้องเอวา แต่ว่ารอบนี้มาเบิง สูตรถอยนี่คือเป็นสูตรตัดสินว่าเลขสิคีกหรือเลขสิคู่ <coughs> คันได้คีกเจ็ดห้าสามได้คีกเทิงล่างเทิงบนพี่น้อง คีกเบิด นี่ ขีกหน่วย <coughs> คันได้คู่ก็คือเลขคู่อันนี้คือเป็นสูตรตัดสิน บานนี้ แม่ครัวสิลงสูตรถอยก่อน กะทารอติดตามของน้องเอวา กะทารอติดตามของน้องเอวา <coughs> ผู้ใดมีน้ำใจเนาะค่ะพี่น้องโศกหมานกับน้องเอวาเดี๋ยวแม่ครัวก็สิบอกว่าอีกเทียนึง คือณตอนนี้แม่ครัวจะลงสูตรถอยให้พี่น้อง เอฟ ซี ก่อนหมู่หลังจากนั้นก็สิไปเบิงแม่ร้อยเอ็ด หลังจากแม่ร้อยเอ็ดแล้วก็สิเป็นของ น้องเอวาลงก่อนหมู่เลยหน่วยบน หลังจากน้องเอวาแล้วก็สิเป็นแม่ร้อยเอ็ด ในคืนนี้แม่ครัวสิเอา สิอัดคลิปไว้ และสิไปปล่อยมื้ออื่นเช้าเพราะว่าหยัง มื้ออื่นแม่ครัวสิบ่อยู่แม่ครัวสิไปธุระอุดร แม่ครัวก็เลยต้องฟ้าวอัดคลิปให้พี่น้อง ออกให้พี่น้องได้เบิ่งซะก่อนเพราะว่ามื้ออื่นนี่แม่ครัวสิเดินทาง ไปที่จังหวัดอุดรธานี เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งสูตรถอย สูตรถอยสิเป็นตัวใด <coughs> สูตรตัดสินเด้อพี่น้องเด้อ เอา เดินกันเข้ามาหลายงวดหลาย โอ้นับบ่ถ้วนพี่น้อง นับบ่หวาดบ่ไหวสำหรับสูตรถอย งวดนี้ได้ตัวใด หนึ่งสามห้า งวดก่อนได้เจ็ดห้าสาม เข้าที่สาม งวดนี้ได้หนึ่งสามห้า สิไปส้นกับของน้องเอวาบอถ้าเบิงใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิงใส่กันว่าน้องเอวา จะได้คีกหรือว่าได้คู เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิได้คีกหรือว่าได้คู รอติดตามเบิง คลิปต่อไปสิเป็นของเจเมืองใหม่ ติดตามกันไว้ไว้ ให้กันเร็วๆสิได้ไปหาซื้อ หลักหน่วยหลักสิบไว้ คลิปต่อไปสิเป็นเก้เมืองไหมงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ได้หนึ่งกับหก เข้าเทิงบนเทิงล่าง เอา สำหรับช่องแม่ครัวแตกสนั่นหวั่นไหว แตกหลายตัวพี่น้องหกสามตรงกะหลายสองหนึ่งตรงกะหลาย เลขวิ่งเลขแลนส้นกันสนั่นหวั่นไหว สำหรับช่องแม่ครัวรอบนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าส่งท้ายไว้อย่างดีคือว่า ส่งท้ายไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้โศกได้หมานกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดต่อไปก็สิเป็นงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิได้ลุ้นกันว่าน้องเอวา หรือว่าสูตรถอย จะตรงกันไหมสำหรับ ปีหกแปด เนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง แม่ครัวอยู่ไม่ไหวปล่อยต่อเลยสูตรถอยหนึ่งสามห้า แคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นสูตรตัดสินเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นสูตรตัดสินว่า เลขสิคีกหรือว่าเลขจะคู่อ่ะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ